สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผม มื้อนี้สาวนครพาเลาะ พามาเที่ยวเมืองอีกแล้วครับ มื้อนี้มาไสน้อนี่ครับผม มาสักการะ องค์พ่อปู่ศรีสัตนคราชครับผม อ่า ครับ มาเด้อครับพี่น้องมาสักการะพ่อปู่ศรีสัตนคราชครับผม ตอนนี้ มา บูชาดอกไม้ธูปเทียนครับผมเพื่อไป ถวายองค์พ่อปู่ครับ ไปครับผม
หน้าหน้าลาน หน้าพญานาคนี่เลย ตรงที่เขาบวงสรวงเนี่ย ที่เขาว่า
ไม่กลับไปทำไม เราไป แต่ นี่แหละอยู่ตรงไหนแค่นั้น เป็นพญานาคแต่เราสวด
เอาวางตรงไหนหนุ่มวางตรงไหน
วางตรงนี้เลยครับ ด้านหลังนี้เลยก็ได้
ไม่เห็นหน้ามนหันเถื่อโมอะเจงโมเจงโมรูปหล่ออย่างพี่อันนี้ต้องมายังไงสไตล์มันบ้านสเปคฝรั่ง
ครับผมโอ้อยู่ไกลขนาดเลย ครับ อยู่ไกลขนาดเลยครับผม ตัวนี้ตัวนี้เพิ่นกำลัง ว่ายมาอยู่ครับว่ายน้ำมาอยู่ ซูมได้สุดส่ำนี้ครับภาพอาจสิบ่สวย ก็ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้อง เพื่อให้อยากได้บรรยากาศ ริมโขงครับผม ครับพี่น้อง เบิ่งสื่อมวลชน ทุกสำนักทุกช่องครับ มาถ่ายทำข่าวครับผม มาให้กำลังใจบัดนี้พี่น้องพ่อแม่พี่น้องประชาชน นครพนม เพิ่นก็มาให้กำลังใจครับผม หลายคักครับ เต็มเลยครับผม ฮอดริมน้ำครับ ใกล้แล้วครับผมใกล้เข้ามาแล้วครับ มาแล้วครับผม มาแล้วมาแล้ว
กัปตันมาแล้วจ้า
กัปตันมาแล้วครับ
กัปตันถึงฝั่งไทยแล้ว
มาแล้วครับผม มาครับ เอ้ย ครับผม เบิ่งพี่น้องมาให้กำลังใจครับ หลายคักครับ เต็มเลยครับผมพี่น้องเรา ถึงแล้วครับบัด ถึงแล้ว
แบบดีใจนะคะ ดีใจแบบดีใจ เป็นคนที่ปกติไม่ได้ซาบซึ้งอะไรง่าย ๆ ก็คือซึ้งจนไม่ได้นอนตอนบ่ายเลย
อ่ะตบมือ เขาไม่คุยกันเห็นไหมเขาบอกว่าคุยกันตลอดละคุยกันโทรกันไลน์กันในน้ำยังตามไปคุยกันเลย ว่ายน้ำเฮ้ยเอาไงดีวะเอาไงดี
และทั้งหมดทั้งมวลนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่า
ครับ
โน่ไม่ได้มีใคร
แล้วก็ เป็นเพราะว่าเรารักเราสามัคคีครับ เราเราทั้งหมดในนี้ ไม่ได้คิดเหมือนกันนะฮะ ไม่ได้ชอบเหมือนกัน แต่เรามีเป้าหมายเดียวกัน ดังนั้นความรักความสามัคคี ความมีน้ำใจ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จะทำให้ประเทศไทยประเทศลาวเป็นที่ที่น่าอยู่ที่สุดในโลกครับ ขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันนี้มันเกิดขึ้น
เสียงปรบมือกับโตโน่และทีมงานนะครับพี่น้องครับ
ตอนนี้เราให้พี่พูดว่าตอนนี้เราจะให้ทีมงานลงไปพักก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมีผู้ใหญ่นะครับ
ให้โตโน่พัก ครับ
อ่ะขอเสียงปรบมือกับทีม One Man and the River นะครับผม ไม่มีเขาไม่มีทางภารกิจนี้ไม่มีทางสำเร็จแน่นอนผมมั่นใจนะครับ
อันนี้เราจะประกาศได้ยังว่ายอดอัปเดต
ยัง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 เดี๋ยวจะมีมีท่านท่านท่านขึ้นมา
ยัง
ครับวันนี้ก็ ต้องขออนุญาตกลับบ้านแล้วครับผมเดี๋ยวรถสิออกบ่ได้ครับ รถหลายคนหลายครับเพิ่น คนหลายแฮงครับ ครับลูกหลานกลับบ้านแล้วเด้อครับบัดนี้